ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่บ้านห้วยน้ำขาวนะครับ ตอนนี้เลยจากบ้านหนอผ้ามาแล้วนะครับตอนนี้ ก็ให้ เพื่อนๆพี่ๆในช่องนี้ก็ดูบรรยากาศข้างทางนะครับ บ้านหลังนี้สวยมาก เป็นสีม่วงอ่อนๆนะครับ บ้านหลังนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้งนะครับ โค้งปราบเซียนนะตรงนี้ เคยมีหลายคนนะครับ ตีโค้งมาเส้นนี้แล้วก็หลุดมาหลายคนละ นี่ก็จะขึ้นเขานะครับ ขึ้นเขาไปแล้วก็ ใกล้จะไปถึงจุดชมวิวนะครับตรงนี้ ตอนนี้ก็ เหลืออีกประมาณสัก 4-5 โลนะครับ ประมาณ 4 โล ก็จะถึงห้วยน้ำขาวแล้วนะครับ ส่วนจุดชมวิวนะครับ โอ้โหขยะเต็มเลย นี่ครับขยะเต็มเลยครับจุดชมวิว ตรงนี้นะครับก็จะเป็นไร่ข้าวแล้วก็ไร่ของหลานนะครับนี่ เส้นทางตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนจะมีต้นไม้เต็มเลยนะครับ แต่ว่าเมื่อ 1 ปี 2 ปีที่ผ่านมานี้โดนตัดไปหมดแล้วนะครับ เนื่องจากว่า เวลาฝนตกแล้วพายุมาเนี่ย มันจะล้มนะครับล้มมาทับเส้นทางนะครับ ชาวบ้านแถวๆนี้เขาก็เลยตัดไปนะครับ ตอนนี้ก็ ถึงจุดที่ จะถึง ชื่อที่ชาวบ้าน เขาเรียกกันนะครับ คือปันยุ่งงอนะครับ ตอนนี้ ใกล้จะถึงปันยุ่งงอแล้วนะครับ พอถึงปันยุ่งงอแล้ว ก็จะขึ้นเขาสูงๆไปข้างบนแล้วก็จะถึงลงไปก็ จะถึงบ้านห้วยน้ำขาวนะครับ ช่วงนี้ เมื่อคืนนี้เหมือนฝนจะตกนะครับ ตอนเช้านี้อากาศก็เลยสดชื่นแจ่มใสนะครับ ต้นหญ้าก็เลยเขียวขจีนะครับ ฝั่งซ้ายนี้ก็จะเป็นที่ของ นี่ครับเพื่อนผมครับนายเจอร์นะครับนี่ ฝั่งซ้ายก็ของนายเจอร์ฝั่งขวาก็ของนายเจอร์นะครับโอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่โค้ง หักศอก อีกหนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้ รถที่วิ่งมาตรงนี้ก็ต้องเบาๆนะครับ ไม่ให้เกิน 40 นะครับ ถ้าเกินก็น่าจะหลุดได้นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับก็ถึง ปันยุ่งงอนะครับปันยุ่งงอก็อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ฝั่งซ้าย นี้นะครับปันยุ่งงอ เลี้ยวซ้ายนี้ไปนะครับ ส่วนเราก็ไปยาวนะครับ ดูไร่ของนายปอนะครับวัวคอกวัวของนายปอ ไม่มีวัวครับวันนี้ ส่วนรถที่อยู่ข้างหน้าก็คิดว่าน่าจะไป เก็บข้าวนะครับ เก็บข้าวมานวดนะครับ ดูแลวดูสภาพแล้ว โอ้แซงเลยเหรอ แน่นอนมาก ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงจุด สูงสุดของ ก่อนจะถึงบ้านห้วยน้ำขาวนะครับ เขาลูกนี้นี่ชันมากนะครับ คนที่เป็นมือใหม่ก็ขับมาก็ ขี่เข้าเกียร์หนึ่งแล้วก็ค่อยๆเหยียบขึ้นมานะครับ ตรงนี้ มันจะมีโค้งอยู่2โค้งนะครับ แล้วก็ถนนก็จะแคบ เวลามีรถสวนมาก็จะอันตรายนะครับ ถ้ากรณีที่เป็นรถใหญ่นะครับ นี่นะครับ จุดสูงสุด ก่อนที่จะถึงบ้านห้วยน้ำขาว นี่ถึงแล้ว แล้วก็ ลงจากตรงนี้ไปก็จะเป็นบ้านห้วยน้ำขาวนะครับ นี่ นี่นะครับ ก็ช่วงนี้หญ้าสองข้างทางก็เริ่มยาวแล้วนะครับ ถ้าถึงปีใหม่แล้ว ทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็จะประกาศให้ชาวบ้านทั้งบ้านเข็กน้อยแล้วก็บ้านห้วยน้ำขาวนะครับ มาช่วยกันไดหญ้าข้างทางนะครับ เพื่อจะลดอุบัติเหตุข้างทางนะครับ นี่ถึงแล้วนะครับ บ้านห้วยน้ำขาวนะครับ บ้านห้วยน้ำขาว นี่ครับ โรงเรียนบ้านห้วยน้ำขาว ส่วนข้างในนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน ครับ โรงเรียนแล้วก็หมู่บ้าน ส่วนวิวที่เห็นขาวลูกนั้นก็คือที่ไร่ไผ่ขมนะครับ จะมีแต่ต้นไผ่แล้วก็ขมๆ นะครับ เขาก็เลยตั้งชื่อตามต้นไผ่ขมนะครับ ต้นไผ่ขมนี่สามารถนำมารับประทานได้นะครับ มันจะขมๆ นะครับ ส่วนใหญ่คนแก่เขาจะชอบกินกันนะครับ ดูท่าแล้วเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ นี่ ตอนนี้เราก็จะเลี้ยวไปที่อาคาร SML นะครับ ที่หมู่บ้านห้วยน้ำขาวนะครับ ส่วนใหญ่ถนนตามหมู่บ้านก็จะเทคอนกรีตหมดแล้วนะครับ นี่ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว นี่นะครับ อาคาร SML อยู่ข้างหน้าอีกสักประมาณ 50 เมตรนะครับ นี่ นี่นะครับ อาคาร SML นะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับ